สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้อีสานบ้านท่าเสาสิพาพี่น้องมา ผัดกะเพราพวงไข่ครับเนี่ยมี หมักไข่หลังน้ำครับผมเนี่ย ตื้มกันไปครับ ใส่ไปเลยครับ เจียเครื่องซ้อนครับ ตามไปด้วยผงนัวครับผม ครับ ตามด้วยผงปรุงรสครับ นิดน้อยครับ เฮ็ดแบบง่ายๆเนาะครับเนาะบ่ต้องยุ่งยากครับ ตามไปเลยครับ ซอสปรุงรสครับ ซีอิ๊วขาวครับ นิดน้อยครับ ตามไปเลยครับ ซีอิ๊วหวานครับ นิดน้อยครับ ตามไปเลยครับ ซอสหอยครับผม โอ้ออกยากแต่นอนเนาะอากาศเย็น หนักๆไปเลยครับผม น้ำตาลใส่แดงจักหน่อยนะครับ พอครับ บ่แซ่บปรุงไหมครับ มันมีสูตรครับเฮ็ดแบบบ้านๆครับ ตามไปเลยครับ น้ำมันหมูเฮาครับ ตามไปเลยครับเคียงเฮาครับผม จวด มีพริกกระเทียมพริกไทยดำนี่แหละครับ ใส่ไปเลย หนักๆเผ็ดๆแซ่บๆครับ โอ้ยไปเลยครับ ไข่เจียวไม่ต้องหรอกครับเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวผัดให้หอมๆก่อนครับ โอ้ยจะถือกินเครื่องนี่ก็โอเคแล้วครับนี่หอมเป็นตาแซ่บ ตามไปเลยครับผม หลังจากเคี่ยงข้าวหอมแล้วไปเลยวน โอ้ย โอ้ย ไปเลยครับ โอ้ สีสันน่าทานแล้วครับเนี่ย ตะไคร้นี่ก็โอเคแล้วครับเนี่ยไข่เนี่ย <laughs> เน้นๆเครื่องเลยครับ ปิดฝาก่อนครับ ให้มันโฮมจักหน่อยก่อนครับ เบิ่งกันหน้าครับ เป็นจั่งใด อุ้ย โอ้ คักเลยครับ คักเลย หอมห่วยๆ เฮ้ย หมู ไข่ไหม ซิมก่อนนะครับ บ่เค็มครับผม ใส่ไปจักหน่อยนะครับ ผงปรุงรสเฮาครับ บ่แซ่บก็ปรุงเรื่อยๆ แล้วครับ ตามไปเลยครับ น้ำตาลทรายแดงเฮาอีกครับ ยังบ่มีรสหวานครับ ครับ ซิมก่อนนะครับ โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด ตามไปเลยครับ กะเพราเฮาครับ มีหลาย ใส่หลายครับ ยึบ คลุกเข้าเครื่องจักหน่อยก่อนครับ แซ่บแล้วก็จะได้ปิดทำการแล้วครับ บัดนี้นะ เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับ ขอให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ เงินทองสุผู้สุคน สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ